โอเคฮะกราบสวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผมช่องข้าวผัดและก็ For Fun Game อีกเช่นเคยฮะ วันนี้เรามาดูเกมของ Friday Night Funkin' กันอีกแล้วเนาะ ว่าทำไมเวลาพอเปิดคลิปแล้วกูพูดอย่างนี้ที่กูรู้สึกว่าจะอายตัวเองชิบหายเลยกูก็อยู่ในเกมนี้แหละ วันนี้เรามาอยู่กันใน mod ของ Heart Attack Rampage นะฮะซึ่ง mod นี้ผมไปเจอมาแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบประมาณว่าสกายหรือเปล่าเป็นแบบ อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ว่า เหมือนกับว่าเขาแยกอะไรกันสักอย่างนึงแล้วก็ boyfriend ยืนงงอยู่ข้างหลังอ่ะ <laughs> คือเป็นตัวละครที่ ในที่ผมอ่านคอมเมนต์ดูเหมือนกับว่าคนที่สร้าง mod เนี่ยเขาไปเอา ประมาณว่าแบบแรงบันดาลใจมาจาก mod ตัว mod อื่นหรือเปล่า หรือว่าจากตัวของแอนิเมชันหรือว่าเกมอื่นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าอันนี้คนบอกว่าเป็น fan-made ที่ดีมากเลย ฉันรอ mod จริง ๆ อยู่ แล้วก็นี่แบบ official หรือเปล่า แล้วทำไมมาถึงเปลี่ยนชื่อล่ะเอ้ยเดี๋ยวนะ how to change a name นี่มันเจ๋งนะเพื่อนแต่ว่านายควรจะทิ้งแบบเครดิตไว้ให้นะต่อครั้งต่อไป ผมก็เลยรู้สึกสงสัยว่าอันนี้มันเป็น fan-made ของ mod ไหนหรือเปล่า หรือว่าเป็น fan-made ของอะไรสักอย่างหรือเปล่า เพราะงั้น ก่อนที่จะไปเราไปดูในนี่ก่อนดีกว่าฮะเผื่อมันจะมีแบบเป็นตัวเต็มไง อันนี้ผมไม่รู้จริงนะ มันก็ไม่มีนะ อันนี้หรอ แล้วก็เหมือนกับว่าตัวของ mod หลักที่ดูจากเขาพูดมาเหมือนกับว่า mod หลักยังไม่ออกหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง จริงด้วย ผมกดมาถูกอันจริงด้วยฮะ โอเคแป๊บนึงขอกลับไปนี่ก่อน โอเคฮะ mod ที่เรากำลังจะเล่นต่อไปนี้เป็น mod ที่ มีแรงบันดาลใจมาจากตัวของ mod นี้เนาะนั่นก็คือของโค น้อยติมีเซนไปน่าจะเป็น mod สไตล์ไม่ใช่ตัวของสกายจริงด้วยแต่ว่าตัวละครมันดูน่ารักนะเนี่ย เออว่ะ เนี่ยมาดูดิ <laughs> What the fuck เชี่ยเลยวะเนี่ย โอ้อะไรวะ อ๋อ หรือว่าเป็นแบบเป็นสกายที่แบบเวอร์ชันของเซนไปเหรอ ก็คือเป็นคนที่แบบรักเซนไปแต่ว่าเซนไป ไม่สนใจเหรอ คือเซนไปสนใจ girlfriend ใช่ไหมแล้วแบบอันนี้เป็นคนที่ชอบเซนไปอย่างนี้เหรอ ไม่ อ๋อ เป็นเซนไปเป็น girl จริงด้วย เขากำลังทำอยู่ฮะ โอ้ดูดีนะเนี่ย แต่ว่าวันนี้เรามาดู mod นี้ก่อนดีกว่าว่าตัวของ mod นี้เนี่ยเขาจะนำเสนอออกมาเป็นยังไงฮะ เป็นตัว fan-made เนาะไป เป็นคนที่ชอบเซนไปฮะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นมาสกายซะอีกแต่ไม่ใช่เนาะ ถ้าอย่างนั้นนี่คือ boyfriend มันจะเนื้อหอมเกินไปแล้วอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นเซนไป fangirl Fangirl ชอบเซนไปแต่เซนไปชอบ girlfriend สกายชอบ boyfriend แต่ boyfriend ชอบ girlfriend เชี่ย เชี่ยเลยวันนี้ นี่มันรักสี่เศร้าห้าเศร้าแล้วเนี่ย โอเคฮะ มีกี่เพลงวะเนี่ย ผมว่าน่าจะมีแค่เพลงเดียวเนาะ มีแค่เพลงเดียวจริงด้วยฮะ เพราะงั้นคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสั้นเนาะ เพราะว่าเจ้าตัวของ mod หลักก็ยังไม่ออกมา แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหา mod ที่มันเป็นแนวนี้ได้ยังไง คือจะใช้มันคุมธีมของคลิปอะเพราะงั้นวันนี้น่าจะมีแค่คลิปเดียวแล้วก็ mod เดียวนะฮะ โอเคปะ Tug o War Tug of War
3, 2,
เออ มาแล้วฮะ อันนี้เป็นยื้อแย่งกับ girlfriend นะเหมือนกับว่าจะแย่งอะไรอ่ะ แย่งโทรศัพท์เหรอ โอ้โอ้ shit โอ้ shit โอ้โอ้โอ้โหเริ่มมาไม่มีปีไม่คุยเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเปิดมาก็เดือดเลย What the fuck แล้วกูได้พูดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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  ยังไม่ตั้งตัวเลย แล้วมันเร็วทุกคนเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เหมือนกับว่าโอเค เฮ้ยมึงให้กูเล่นรอบ <laughs> โอเคเหมือนกับว่าเราต้องแบบโซโล่ทุกอันเลยเว้ยไม่ว่าตัวละครไหนจะร้องเราก็ได้เล่นโน้ตอยู่ดีเพราะงั้นมันเลยมาแบบไม่ขาดสายเลยฮะ เฮ้ย แล้วกูดูฉากบ้างกูอยากจะดูฉากเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โหไม่หยุดไม่หยุดฮะ non stop เหมือนกับว่ามันจะเป็นแบบเป็นอ๋อเป็นแผ่นเกมของ Senpai เหรอเพราะว่าข้างหลังมีเครื่องเล่นด้วย อ๋อผู้หญิงคนนี้อยากจะเข้าไปในเกมแต่ว่า girlfriend ห้ามอะไรประมาณนี้เหรออ๋อเพราะว่าเป็นแบบอยากจะเข้าไปหา Senpai ไงแต่ว่า girlfriend ก็อันตรายเกินไปเลยห้ามอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ว่าใช่ได้เลยวะ แล้ว girlfriend ก็ยืนบื้ออยู่ข้างหลังฮะไม่ช่วยอะไรเลย เพราะว่ามันมีเครื่องเกมแบบเป็น PS2 เลยเนาะ PS2 หรือ PS1 วะน่ะหรือว่า PS3 ไม่รู้ละ โอ้โห มันแยกกันไม่หยุดเลยเว้ย มันให้เราไอเล่นทุกโน้ตของตัวละครอื่นที่เราเล่นน่ะดูดิ ของโครใช่ไหม จะชื่อว่าโคใช่ไหม ขนาดตอนโคร้องกูยังไม่เล่นโน้ตเธอเลยเนี่ย ไม่มีช่วงพักเลยเนาะ อ้าวไม่แก๊ส เนี่ยดูดิมันเป็นการยื้อแย่งแล้วแบบข้างหลังมีเครื่องเกมมีเครื่องเกมเพย์เว้ย แล้วตรงตัวที่เธอเยี่ยมมันจะเป็นรูป Senpai หรือเปล่าน่ะที่เป็นหัวทองทองน่ะ เอ้ย ใช้ได้นะเนี่ยถึงกูจะไม่ได้ดูฉากนี้ก็เถอะได้กูมัวแต่มานั่งกดโน้ตโอเคผมลองกดอีกรอบด้วยกันเป็นโหมด easy ด้วยกันไป อันนี้เขาจะใจทำหรือเปล่าว่าที่มันแบบให้เราเล่นทุกโน้ตเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นของใครไอ้กูหน้า girlfriend แบบไม่ได้กูไม่ให้มึงเข้าไป มันอันตรายรู้ไหมข้างในน่ะ มึงมาเจอ Senpai ก็จริงแต่มึงอันตรายออกมาไม่ได้นะเว้ย กูเคยลองแล้วอะไรประมาณนี้แล้วแบบหน้าเธอก็ไม่สนอ่ะหน้าโคก็ไม่สนดูดิแบบจะเข้าไป แล้วหน้าเธอก็ดูน่ารักดีนะคุณดูดิ เฮ้ยไม่ใช่โหมด easy ด้วยชิบหายแล้วกูจะดูโอเคไม่ใช่โหมด easy ด้วยฮะ ผมแค่อยากจะเข้ามาดูเฉยๆพวกรายละเอียดในเกมอะ นี่ว่ากูเล่นอย่างเดียวเลยงั้นผมไป react ตรงในคลิปก็ได้ไปวันนี้ reaction ฮะ ดูของคลิปของเขาเลยด้วยกัน บอเสียงกันด้วยกันฮะ เนี่ยมันเป็น boyfriend ยืนแบบบื้ออยู่แล้วก็จริงด้วยมันเป็นรูป Senpai จริงด้วยฮะเป็นชายหัวทองที่แบบใส่ชุดสีฟ้าใช่ไหมเนี่ย แล้วเธอก็แบบเออดูดิเอ้ยหน้าตาโคตรน่ารักเลยเนี่ยคนเนี้ย เออแต่ว่าเป็น fangirl ของ Senpai ใช่ไหมเพราะงั้น เราก็จะไม่ได้เห็นความที่แบบ ดื้อด้านเหมือนสกายเนาะสกายนี่คือแบบเป็น fangirl ของ boyfriend ไงเพราะงั้นเราเลยจะ จะได้เห็นแบบเต็มเลยแต่ว่านี่เป็นของ Senpai ไงแต่ว่าคนดูจากภาพแล้วเหมือนกับว่า Senpai จะไม่ได้ชอบเธอนะพอดูจากตัวของเนี่ย หุบปากซะ <laughs> Shut the fuck up Senpai แบบหน้ามันโกรธด้วยนะแล้วตัวละครนี้ดูน่ารักมากเลยอ่ะเออว่ะเฮ้ย ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยเนาะแล้วแบบคือเหมือนกับว่าในเกมเขาจะไปเริ่มจากในวิวของ Senpai เลยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ฮะแต่มันก็ว่าอันนี้เป็นตัวแบบประมาณว่าแบบเกริ่นนำให้ประมาณว่าก่อนที่จะเข้าไปเรื่องเป็นตัวของ mod หลักอ่ะเป็นแบบเรื่องราวก่อนหน้านี้คือเธอมายื้อแย่งแผ่นเกมกับ boyfriend เอ้ยไม่ใช่เด็กกับ girlfriend ว่าจะเข้าไปแต่ว่า girlfriend ก็ห้ามฮะเขาว่าเข้าไปอะไรข้างในเนี่ยอันตรายเข้าไปหลอกไม่ได้อะไรประมาณนี้หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือเธอเนี่ยจะเอา Senpai จะดึง Senpai จากในเกมออกมาในนี้ฮะเลยแบบ girlfriend ก็ห้ามไว้อะไรประมาณนี้เขาว่าแบบ เป็นลูกของเดียเลสไงเพราะว่าเดียเลสคือจับ Senpai เข้าไปขังในเกมใช่ไหมเออเธอก็เลยแบบห้ามจะดึงมันออกมาอะไรประมาณนี้แล้วคนนี้ก็อยากจะช่วยฮะ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าใครเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดนะเออกูเดาแล้วเนี่ยกูเดาจากตัวของ fan-made ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับตัวของ mod หลักด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าตัว mod หลักก็ 40% เฮ้ย5 เดือนได้ 40% mod นี้มันจะต้องมี10 week แน่นอนฮะผมมั่นใจเลย <laughs> ก็โอเคนะถือว่าจบไปแล้วกันเนาะผมว่าเป็นอีก mod หนึ่งที่ ตัวของพื้นฐานของเรื่องนี้ดูใช้ได้เลยเนาะก็คือเป็น fangirl ของ Senpai เพราะงั้นเนี่ยเรื่อง fangirl เนี่ยมันดูน่าติดตามตั้งแต่ตัวของสกายเลยฮะเพราะงั้นตัวของ mod นี้นี่คือคาดหวังได้เลยนะ แต่ตอนไหนไม่รู้อะเพราะว่า5 เดือนแล้วเพิ่งได้ 40% อาจจะต้องใช้เวลาประมาณปีหนึ่งถึงจะได้ครบ 100% ฮะก็ต้องมารอดูว่า mod นี้จะเสร็จตอนไหนนะผมรอเลย จู่ๆก็ได้ mod ใหม่เฉยเลยฮะเจ้า mod เก่าที่กูแบบโพสไปแถบชุมชนตั้งแต่ช่วงเปิดช่องนู้นเลยตั้งแต่โอ้โห ปีหนึ่งได้แล้วมั้งไอ้ mod Demon Girlfriend จำได้ไหมมีใครจำได้วะเนี่ยถ้าใครจำได้นี่แม่งโคตรแฟนพันธุ์แท้ช่องกูเลยเนี่ยเออยังไม่มาเลย เออโอเคฮะถือว่าบ่นมาเยอะแล้วก็ สำหรับใครที่อยากลองเล่นตัวของ mod นี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยฮะเป็นอีก mod หนึ่งที่ถึงจะดูมีแค่เพลงเดียวแต่ว่าผมว่าเพลงนี้เนี่ยถ้าใครที่แบบเป็นสายกดนี่น่าจะมันนะเพราะว่าได้กดทุกอันเลยฮะไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนร้องเราก็จะได้กดทุกอันเลยแสดงว่าไม่มีแบบ non-stop เลยนะ เพราะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ